ปฏิจจะคืออะไร อิทัปปัจจยตาคืออะไร อริยสัจสี่คืออะไร นะ ปฏิจจสุบาทเนี่ย มันจะประกอบด้วยอิทัปปัจจยตาแต่ละคู่แต่ละคู่เรียงร้อยกันมานะ ลองไปดูตรงนี้ว่าอิทัปปัจจยตาคืออะไร อิทัปปัจจยตาโยมต้องจำให้ได้ว่ามันคือสี่บรรทัดนี้แค่นั้น นะ อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป นี่คือกฎของธรรมชาติสี่บรรทัดทั่วโลกธาตุเนี่ยจะเป็นพรหมเทวดามนุษย์นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ตกอยู่ภายใต้กฎนี้ทั้งหมด นะเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนี้ไปดูว่า กฎอิทัปปัจจยตาเนี่ยมันเรียงร้อยกันจนปฏิจจสุบาทยังไงไปดูสายปฏิจจสายเกิด เห็นนะ นี่สิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จะเกิดสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีนี่ไล่มา มันคืออิทัปปัจจยตาแต่ละคู่เช่นเราไปดูตรงนี้ก็ได้สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันมาจากสลายตนะแปลว่าอะไรแปลว่าอายตนะภายใน6ภายนอก6เป็นอายตนะ12ใน6นอก6จึงถูกเรียกว่าสลายตนะ นะ ดังนั้นผัสสะจะมีได้ต้องมีลูกตาใช่ไหมต้องมีหูใช่ไหม ต้องมีอายตนะถ้าอายตนะไม่มีผัสสะมีไม่ได้ใช่ไหม นั้นเราไปดูนะเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นถูกไหมถูกใช่ไหมเพราะสลายตนะมีผัสสะจึงมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสลายตนะผัสสะจึงเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีใช่ไหม เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปจริงไหม ถ้าหูยังไม่มีตายังไม่มีผัสสะมีไม่ได้มันจะดับ นะ นี่ ทีนี้มาดูต่ออีกคู่หนึ่ง ผัสสะเกิดเวทนาเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เวลาโยมตาไปสัมผัส อย่างเช่นไปเดินห้างตาโยมไปสัมผัสเสื้อ เสื้อมีเยอะแยะโอ้โหตัวนี้สวยจังนะ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีผัสสะเกิดละใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นเวทนาพอใจใช่ไหม เนี่ยเกิดความพอใจ ดังนั้นเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีพอผัสสะมีเวทนาจะมีหรือผัสสะทางหูไปฟังเพลงเพราะแหมอยากได้ซีดีความพอใจมีเห็นนะ ถ้าผัสสะดับเวทนาจะดับมาดูอันต่อไป เมื่อเวทนามีตัณหาจะมี พอตาสัมผัสเสื้อปั๊บเกิดพอใจเกิดอะไรตามมาตัณหาความอยาก เห็นนะ ความอยากจะตามมา พุทธเจ้าจึงบัญญัติว่าเมื่อเวทนามีความอยากจะมีเห็นนะเพราะการเกิดขึ้นแห่งเวทนาความอยากจึงเกิดขึ้นถ้าความอยากถ้าเวทนาไม่มีความพอใจไม่มีความอยากจะไม่มีเพราะความดับไปแห่งความพอใจความอยากจะดับไป เห็นนะ ถ้าโยมอยากจะระงับความอยากได้โยมต้องดับความพอใจ นะให้ได้ความอยากจะไม่ตามมา ดังนั้น ปฏิจจสุบาท คือการ ประกอบกันของอิทัปปัจจตาแต่ละคู่แต่ละคู่แต่ละคู่นี่เห็นนะ เรียงร้อยกันมา และไม่ขาดจากกัน โยมดูบรรทัดนี้สลายนะเกิดผัสสะ พอมานี่ผัสสะเกิดเวทนามันไขว้กันเห็นนะ มันไขว้กันนี่ไขว้กันไขว้กันตลอดมันล็อกกันเป็นเหมือนโซ่เรียงร้อยกัน มันจึงเป็นสายปฏิจจสมุปบาท และอันนี้คือลำดับเหตุของการเกิดของอะไร ของ มรณะความตาย ตายมีเพราะเหตุอันนี้ ดังนั้นถอยกลับไปตายจึงมีเพราะเกิดเกิดมีเพราะมีสถานที่เกิดสถานที่เกิดมีเพราะอุปทานความเข้าไปยึดยึดมีเพราะอยากอยากมีเพราะพอใจพอใจมีเพราะสัมผัสสัมผัสมีเพราะสลายนะสลายนะทำมาจากอะไรก็คือตัวธาตุนามรูปนามรูปมีอะไรเข้าไปรู้วิญญาณเข้าไปรู้นั่นเองและทั้งหมดมีเพราะไม่รู้อวิชชา ไม่รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเรา เห็นไหม นี่ การแก่เจ็บตายจึงเกิดขึ้น นี้จึงเป็นลำดับการเกิดขึ้นสมุทัยการเกิดขึ้นของความตายนั่นเอง โดยละเอียดว่าตายมีมาตามลำดับอย่างนี้ ตายจึงปรากฏ นี่คือสมุทัยโดยละเอียดดังนั้น ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคใช่ไหม ตัวสมุทัยข้อที่สอง พระองค์จึงเอาสายปฏิจจะสวมเข้าไปในสมุทัย และสายดับ คือตัวสายปฏิจจะใส่เข้าไปในนิโรธไปดูสายดับ นะ นี่เพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชาไล่ดับจนกระทั่งมรณะดับ จะอยู่ในนิโรธ ดังนั้น สายปฏิจจสุบาทวงรอบเกิด ก็คือตัวสมุทัยในข้อ2ของอริยสัจสี่ และสายดับ ก็เท่ากับเป็นตัวนิโรธ ในอริยสัจสี่ข้อที่3นั่นเอง นะ นี่เกี่ยวพันกันอย่างนี้ ดังนั้นปฏิจจสุบาทก็คืออริยสัจสี่ ที่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับสมุทัยกับนิโรธ พอเข้าใจไหมทีนี้เราเชื่อมกันได้ละอิทัปปัจจยตามันคือส่วนย่อยของปฏิจจะ ใช่ไหมในแต่ละบรรทัดแต่ละบรรทัดเนี่ยเข้ามา ตัวปฏิจจะก็คือตัวสมุทัยกับนิโรธในอริยสัจสี่นั่นเอง ข้อที่2กับข้อที่3ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สมุทัยก็คือสายเกิดนิโรธก็คือสายดับใส่เข้าไปเลยนี่ นั้นเวลาผู้เจ้าตรัสอริยสัจสี่เต็มพระสูตรพระองค์จะ ใส่ตรงเนี้ย ปฏิจจะเต็มสายเข้าไปในสมุทัยกับนิโรธ เรื่องยากๆนะคำยาวๆก็ ง่ายๆด้วยประการฉะนี้นะ <laughs> มันก็คืออริยสัจสี่ที่พระเจ้าตรัสรู้นั่นเอง และศาสดาของเราเนี่ยสวดตรงนี้โยม นะ เวลาพระองค์อยู่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียวเนี่ยพระองค์สวดกฎอิทัปปัจจยตาสี่บรรทัดเองเห็นนะ อิมัสมิงสติทางโหติเนี่ยสวดตรงนี้อิทัปปัจจยตาและพระองค์ก็สวดปฏิจจสุบาท นะคือเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเนี่ยไล่สวดมาอย่างนี้ สายเกิดสายดับ นี่พระผู้มีพระภาคเจ้าเราเมื่ออยู่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียวจะสวดปฏิจจสุบาทสวดกฎอิทัปปัจจยตา ดังนั้นถ้าเราต้องการ สาธยายธรรมตรงตามที่ศาสดา ได้เคยประพฤติปฏิบัติ ก็ให้เราสวดปฏิจจสุบาทสวดกฎอิทัปปัจจยตา เพราะใครรอบรู้ปฏิจจสุบาทและรอบรู้อิทัปปัจจยตา นะคนนั้นจะสามารถ ได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นโสดาบันบุคคลได้ นะ และใครท่องจนคล่อง คล่องแคล่วด้วยวาจาเห็นตามด้วยใจ นะแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น นะ คนคนนั้นจะได้อานิสงส์คืออะไรแม้เขาจะมีสติหลงลืมทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาในภพของเทวดานั้นเขาจะบรรลุธรรมในภพเทวดา ดังนั้นถ้าโยมไม่ได้อะไร ในชาตินี้วันนี้โยมจำตรงนี้ไปได้ก่อนจำให้แม่น นะ ทั้งสายเกิดสายดับกฎอิทัปปัจจยตาเนี่ย ท่องไม่ถึง5 นาทีเสร็จแล้วจำไม่คล่องเลย นะ จากนั้นถ้า เราขาดสติเวลาตาย ผู้เจ้าบอกยังได้หลุดไปเกิดเป็นเทวดา นะและจะบรรลุธรรมด้วย4อาการคือ1เทวดาคนนั้นจะระลึกถึงบทแห่งธรรมนี้ได้เอง นะ แล้วจะบรรลุธรรมอย่างที่สอง ถ้าเขาระลึกเองไม่ได้เขาจะไปได้ยินพวกภิกษุผู้มีฤทธิ์ซึ่งขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทแล้วเขาจะบรรลุธรรม อย่างที่สามถ้าไม่ได้สองอย่าง เขาจะไปได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเอง เขาได้ยินแล้วเขาจะบรรลุธรรม อย่างที่สี่พวกเทพบริษัทผู้เกิดก่อนจะมาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลังถึงธรรมะ เขาจะบรรลุธรรม พุทธเจ้าบอกเทวดาคนนั้นน่ะสติเกิดขึ้นช้าก็จริงแต่การบรรลุธรรมย่อมเกิดขึ้นได้ในเร็วพลัน นะ นี้จึงเป็นอานิสงส์ของการ จำคำตถาคตได้อย่างคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น เพราะโยมก็เข้าใจทุกบรรทัดว่ามันเป็นยังไงเป็นยังไง อะไรเป็นเหตุเกิดของอะไรเข้าใจหมด อย่างนี้ นะ อันนี้แบบง่ายๆเลย ยังไม่ต้องบรรลุธรรมอะไรจำให้แม่นก่อนนะเดี๋ยวไปรอบรรลุธรรมในภพเทวดานะ มีที่พระองค์ตรัสไว้หมดนะประโยชน์ของคำตถาคตอะไรอีก ที่จะช่วยโยมได้ ก่อนสิ้นชีวิต พุทธเจ้าบอกก่อนสิ้นชีวิตนี่ นะ ขอให้ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต คนคนนั้นเนี่ยถ้ายังละสังโยชน์ห้าไม่ได้จะละได้ คือได้เป็นถึงอนาคามีบุคคล ถ้าเธอละสังโยชน์ห้าได้แล้วเธอจะได้เป็นพระอรหันต์ ดังนั้น เวลาโยมมีญาติที่ใกล้จะเสียชีวิตเอาซีดี Buddhawajana ไปเปิดให้เขาฟังคำตถาคต นี่อาตมาให้พระอ่านเนี่ยเล่มหนาๆทั้งเล่มอย่างเนี้ย นะอ่านแล้วเก็บมาในแผ่นนี้ นะ ก็จะเป็นคำตถาคตทั้งหมด อนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอน จากปากของใครตถาคต สาวก ใช้ปากพูดคำตถาคตนะคือเป็นกระบอกเสียงให้พระพุทธเจ้าประกาศออกไปประกาศคำตถาคตออกไป นะ นั้นเราจะได้อานิสงส์ตรงนี้ ซึ่ง จะได้ยินจากปากตถาคตโดยตรงหรือจากสาวกที่นำคำศาสดามาถ่ายทอด หรือตัวเขาระลึกถึงบทแห่งธรรมนั้นได้เองได้อานิสงส์เท่ากัน เพราะความสำคัญมันคือบทพยัญชนะที่เรียงร้อยกันอย่างเป็นระบบระเบียบ นะพระองค์จึงตรัสว่าคำของพระองค์เป็นระบบแห่งถ้อยคำ นะเป็นระเบียบ นะ เป็นคำที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์ซึ่งน้อยคนนักที่จะมองเห็นว่านี้คือปาฏิหาริย์มองไม่ค่อยออกปุถุชนมองไม่ค่อยออก นะ ดังนั้นพระองค์จึงมิได้สรรเสริญ อิทธิปาฏิหาริย์หรืออาเทศนาปาฏิหาริย์แต่อย่างใด แต่กลับบอกกับเกวัตตะว่าพระองค์รู้สึกอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่ง นะ อิทธิปาฏิหาริย์การแสดงฤทธิ์ได้นะ ทำอะไรได้บ้างอิทธิปาฏิหาริย์นะ เพราะนั้น หลายคนแปลงเป็นคนเดียวคนเดียวเป็นหลายคนเห็นไหมทำที่กำบังให้เป็นที่แจ้งที่แจ้งให้เป็นที่กำบังเดินไปไม่ขัดข้องผ่านทะลุฝากำแพงภูเขาดุดไปในอากาศว่างๆนะผุดขึ้นและดำรงอยู่ในผืนดินได้เหมือนในน้ำ เดินไปเหนือน้ำเหมือนเดินได้บนแผ่นดินไปได้ในอากาศเหมือนนกมีปีกทั้งที่ยังนั่งสมาธิคูบัลลังก์นี่พวกอิทธิปาฏิหาริย์แต่พระองค์รู้สึกอย่างไร พระองค์บอกว่าเกวัตตะ เราเห็นโทษในการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ดังนี้แหละจึงอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์เหมือนกัน การกำหนดรู้จิตทายจิตผู้อื่น นะพระองค์ก็ตรัสเหมือนกันว่านะพระองค์อึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่ออาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่ง นะ ไม่ได้ชื่นชมตรงนี้ เพราะมันไม่ได้ช่วยให้โยมพ้นแก่เจ็บตายนะโยมยังแก่เจ็บตายเหมือนเดิม ถึงแม้จะได้สองวิชานี้ไป เทวดาพรหม มีอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์มานั่งฟังธรรมผู้เจ้าทำไมน้อนะเพราะเขายังแก่เจ็บตาย เขามีความตายเป็นเบื้องหน้า ปาฏิหาริย์ช่วยให้เขาพ้นตายได้ไหมไม่ได้ ช่วยให้เขาพ้นนรกได้ไหมไม่ได้ ดังนั้นเทวดาพรหมจึงไม่รอดจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นะ ที่พระเจ้าพยากรณ์ไว้เยอะไปหมดเช่นเรื่องของพระมหาจักรพรรดิ นะ เปรียบเทียบว่าโสดาบันกับพระมหาจักรพรรดิใครประเสริฐกว่ากัน พระเจ้าก็บอกว่า พระมหาจักรพรรดิเนี่ยแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ยิ่งในทวีปทั้งสี่เบื้องหน้าการตายเพราะการแตกทำลายแห่งกายอาจได้เข้าถึงสุติโลกสวรรค์ นะอยู่ร่วมกับ นะพวกเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์นะ เป็นยังไงนี่ถูกแวดล้อมอยู่ด้วยหมู่นางอัปสรในสวนนันทวันเท้าเธอเป็นผู้เอิบอิ่มเพียบพร้อมด้วยกามคุณทั้งห้ามันเป็นของทิพย์อย่างนี้ก็ตาม แต่กระนั้นเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือวิสัยแห่งเปรตจากอบายทุกขติวินิบาต ไม่รอดเทวดาก็ตายตายแล้วก็ไม่พ้นนรกเห็นนะ นี่พระตถาคตได้ตรัสบอกเอาไว้ ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์ในการที่โยมจะไปเกิดเป็นอะไรก็ตามเพราะโยมยังไม่พ้นนรก นะแต่โสดาบันเนี่ยผู้เจ้าบอกแม้จะยังอัตภาพให้พอเป็นไปนะด้วยคำข้าวอันเกิดจากกำลังของปลีแข้ง แต่กระนั้นเธอก็ยังรอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นะ พ้นอบายแล้วนี่คือประโยชน์ของโสดาบันบุคคล โยมไม่ต้องไปเกิดในอบายต่อไป ความทุกข์ในอบายเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก พระองค์บอกว่าพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย ซึ่งจริงๆพวกเราเคยเกิดมาแล้วเกือบทั้งนั้น นะ พระศาสดาบอกว่าสังสารวัฏที่ยาวไกลเนี่ยพวกเราเคยเกิดเป็นคนจนคนรวยคนพิการเป็นพ่อเป็นแม่พี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายผู้หญิงผู้ชายเคยเกิดมาแล้ว นะเคยเกิดเป็นเดรัจฉาน นะ เกิดเป็นเดรัจฉานแล้วถูกเขาฆ่าตัดคอก็เคยแล้ว เลือดที่ไหลออกจากคอเธอเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ น้ำตาที่เธอเคยร้องไห้เพราะประสบกับความทุกข์ก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ นั้นสังสารวัฏเนี่ยยาวไกลมากพวกเราเคยเกิดมาหมด นะ จึงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะได้การเกิดต่อไป เพราะเกิดนำมาซึ่งความแก่และตาย ซึ่งจริงๆถ้าเราพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายแล้ว เราจะได้อยู่ในสภาวะของวิมุตติหรือนิพพาน นะซึ่งเป็นสภาวะที่พระเจ้าต้องการให้พวกเราเนี่ยเข้าไปถึงที่พระองค์ตรัสว่า มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่บุคคลเนี่ยพึงเข้าไปรู้แจ้ง เป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบ ในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลม มันไม่มีของแข็งของเหลวก๊าซพลังงานเนี่ยไม่มี ในสิ่งนั้นไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามไม่มี นะ นั้นสภาวะนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราเข้าไปถึงด้วยการวางความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าออกมานะ อันนี้จึงเป็นเป้าหมายของคำสอนของพระตถาคต